สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้มาตามคำสัญญา วันนี้ส้มจะมาทำเค้กกล้วยน้ำว้าไม่ง้อเตาอบนะคะ เราจะใช้วิธีการนึ่งค่ะ โดยใช้สูตรเค้กกล้วยน้ำว้าที่ส้มทำขายทุกวันนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสูตรที่ส้มทำขายอยู่ทุกวัน ปั่นแล้วก็พักแป้งไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะมาหยอดพิมพ์กัน เค้กกล้วยที่อบเสร็จแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเค้กที่เตรียมแพ็คใส่ถุงไว้จำหน่าย ชิ้นละห้าบาท หนึ่งถุงมีสี่ชิ้นนะคะ ส้มขายถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง มีออเดอร์ใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วยนะคะหยอดแป้งค่ะ ใช้ถ้วยจีบเบอร์สองหกหนึ่งหก เราจะนึ่งโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที สูตรเดียวกันเลยกับที่อบขายอยู่ทุกวัน แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ ส้มทำเป็นแบบไม่ง้อเตาอบเหมือนกัน แต่ว่าใช้ฝาอบลมร้อนนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ และวันนี้จะมาดูกันว่าสูตรนี้นำไปนึ่งจะใช้ได้ไหม ขอบคุณนะคะที่กดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ด ฝากรับชมคลิปของส้มด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้พบกันในคลิปดีๆต่อๆไปค่ะเค้กกล้วยใช้ได้ทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยไข่นะคะ มีกล้วยอะไรก็ใช้ได้หมดค่ะ ใช้สูตรของส้มเลย สูตรทำขาย สูตรพักแป้ง รับรองอร่อยไม่ผิดหวังทุกๆครั้งที่ทำ ตั้งซึ้งไว้เลยค่ะ ให้เดือดจัดๆ ฝาใช้ผ้าขาวบางรองด้วยเพื่อไม่ให้น้ำหยดลงหน้าขนมทำให้หน้าขนมของเราไม่สวยนำขนมของเราลงเตาเลย นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าขนมจะสุก ขึ้นอยู่กับถ้วยด้วยว่าถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะคะ เวลาในการนึ่ง ปิดฝาค่ะ ครบเวลาแล้วเราจะมาเช็คดู โอ้โห ฟู หอมฟุ้งเลยค่ะตอนนี้ นำออกจากพิมพ์เลยนะคะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ดีเหมือนกัน นำออกจากพิมพ์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆว่าขนมหน้าตาเป็นอย่างไร นึ่งหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนียนค่ะ เนียนมาก สวยมาก หอมมาก หน้าตาดีใช้ได้แล้วหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะมาดูด้านในว่าสุกทั่วถึงไหม แล้วก็มาชิมรสชาติกันค่ะ ดูใกล้ๆ เนียนสวยค่ะ การันตีว่าสูตรเค้กกล้วยน้ำว้าของส้มสามารถนึ่งได้ อบฝาอบลมร้อนได้ อบเตาอบได้ ใช้ได้ทั้งสามอย่าง หน้าตาแบบนี้ทำขายได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเตาอบ นึ่งก็แพ็คขายได้เหมือนกัน เราจะมาดูด้านในว่าเป็นอย่างไร นี่เลยสุกทั่วถึงกันค่ะ นุ่มฟู นุ่มฟู นุ่มเด้ง สำหรับรสชาตินั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย เนื่องจากสูตรนี้เป็นสูตรที่ส้มทำขายอยู่ในทุกๆวันนะคะ ลูกค้าประจำ ลูกค้าหน้าใหม่ติดใจทุกรายค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปกับเค้กกล้วยน้ำว้าสูตรนึ่ง หอมๆ ฟูๆ สีสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย